ตักกะบ่ได้ เอาขึ้นมาโลด ปลาดุกพี่น้องเอ้ย มาติดหลังนี้ปลาดุกอีกแล้ว ของเขืออีกแล้ว โอ้ โตบักใหญ่นะ ปลาดุก โอ้ย หมานปลาดุกมื้อนี้ มาพี่น้อง คือเก่า เฮาหาเสบียงอาหาร <laughs> หม่องเก่าหม่องเดิม หมายเก่าหมายเดิม เฮากะสิใส่ในอันไฮ่ข้าวแน่ แล้วกะใส่อยู่ในหนองแน่เนาะ อันเบ็ดสาวเพียวนะเหลือ 48 หลัง ใส่อันหว่างหนึ่งหั่น มันหายไปสอง เดี๋ยวไปตามหาว่ามันอยู่หม่องใด คือว่าเบิ่งดีแล้วนะ คือว่าหายไปสองเนาะ เดี๋ยวไปตามหาเบ็ดพร้อมเนาะ เหยื่อเฮากะคือเก่าแหละพี่น้อง ฮวก มันจะไซส์บักใหญ่ๆ บิ๊กบึ้มเลย <laughs> ออกขาเนี่ยมันจะทน เอ้า แบบเก่าแบบเดิมพี่น้องเอ้ย เอ้า ปู่ย่าตายายเอ้ย ขอหาอยู่หากินโชคๆ หมานๆ เด้อ มื้อนี้ก็ได้ เอาหม่องนี้เลย แหกหมานเลย ไป อันบอดี้การ์ดสองโตบ่ได้มานำพี่น้องมื้อนี้นะ อันสงสัยไปเล่นบ่ บ่เห็นนะตอนออกมานะ <laughs> สงสัยเพิ่นบ่รู้ว่ามานะ ไปเล่น พากันไปเล่น มาปะซะ จับยากเด้ มันมื่น เบ็ดแข็งดีอยู่เบ็ดนี่ เบอร์ 14 ไสล่ะ ใกล้ๆ โพดบ่ เอาเนี่ย พี่น้อง อันนี้หลังสุดท้ายแล้วเนาะ ถ้าแต่ตอนอันมายามเบิ่งเนาะ รอบแลงว่าจั่งใด ยามมาก็ตามเหยื่อหั่นละ รอบแลง เอ้า มันคือล่มแท้ดิน เอ้า พี่น้อง มายามยามมื้อเช้าเลยเนาะ ยามมื้อคืนนี้มาตามเหยื่อซื่อ บ่ได้ อันนี้ตัวแรกแหกหมาน อยู่ไสล่ะ ตักก็บ่ได้ เอาขึ้นมาโลด ปลาดุกพี่น้องเอ้ย ไซส์งามอยู่ เมื่อคืนนี้มีแต่ร่อนเหยื่อนะ โอ้ย บ่คือแฮงเมื่อคืนนี้ บ่ได้เลย ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็เลยตัดมาตอนเช้าเลยหั้นนะ มันมีแต่ร่อนกับร่อน คืออยู่บ่เด้ <laughs> เฮ้ย พี่น้อง เก็บมาตั้งบักหลายหลัง มาติดหลังนี้ปลาดุกอีกแล้ว ของเขืออีกแล้ว โอ้ ตัวบักใหญ่นะ ปลาดุก โอ้ย หมานปลาดุกมื้อนี้ ร่อนเบิดพี่น้องเอ้ย เหยื่อก็ได้ จักอีหยังมากิน ปลาใหญ่บ่กิน มีแต่ปลาน้อยมากิน มึงดูนี่ อันนี้บ่ใหญ่หัวเด้อ ใหญ่บ่โต <laughs> พี่ อันนี้ก็อยากใหญ่หัวคือกันล่ะ <laughs> แต่ก็ไคกว่าโตที่เฮาได้นะ มาบัดนี้ ปลด ขอปลดก่อนเด้อพี่น้อง ปลาดุกปลดยาก <laughs> <laughs> ปลาเข็งพี่น้อง <laughs> ปลาเข็งก็ไปตื่มกัน สิได้อันนั้นละ สิเอาอันป่นก็แซ่บแล้วเนาะ ปลาเข็งก็ได้ บ่ค่อยคักมื้อนี้ ร่อนเบิดเหยื่อ ปลาบ่กินเหยื่อ จักไปไสเบิดปลาก็ได้ หนีเบิดแล้วบ่ อีนายนี่มาละสู ไปนะแม่ <laughs> ปลาหนีแล่นหนีปะ เอ้า สามแต้ม ปลาดุกก็ตัวใหญ่อยู่ดอก นี่ก็พอกินได้เนาะ คันสิว่าก็ได้ ไปทางพุ้น บ่ นี่บ่หลายดอก เบ็ดก็ได้ พี่น้อง กู้เบ็ดแล้วล่ะ บ่หมานฮ้ายมื้อนี้ ได้ปลาดุกใหญ่สองตัว ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่ง แค่นั้นแหละ ยามมื้อแลงบ่ได้เลย มาตามเหยื่ออย่างเดียว สาวเพียวเปลี่ยนหม่องใส่เนาะ เพียวใส่ทุ่งนา ใส่ทุ่งนา ใส่ไฮ่นาหลาย มันก็เลยแบบบ่มีปลาติบ่ ข้าวหว่าน ปลาบ่อยากอยู่ คือว่านั่นแหละ ในหนองลุ้น มีลุ้นกว่า ปลาดุกสองตัวนี้ได้นำหนองนะ ไฮ่นาบ่ได้ หรือว่าบ่ได้อันท่องอันกำปูกำปา บ่ได้ท่องคาถาบ่ หรือจั่งใด เอ้า แค่นี้ก็พออยู่พอกินแล้วแหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้เนาะ แต่มันบ่ได้หลายคือที่ผ่านมาแค่นั้นแหละ ไปเมือบัดนี้ พอป่นอยู่ดอก พี่น้องมาฮอดเฮือนละ โอ้ย ลืม เป็นนำลืมท่องคาถานี่แหละ หมานเลย แม่นไผไปใส่เบ็ดนะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง คาถาตัวนี้นะ แน่นอนนะ เห็นท่องสองเทื่อก็ได้สองเทื่อ บ่ท่องนี่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ ได้น้อยลง เห็นบ่ เออ มันแน่นอนเด้อคาถานะ บ่ท่องนี่ เห็นบ่นี่ นี่ <laughs> ผลงาน พออันกายป่นแหละ แกงพุ้นแหละ รุ่นนี้ เฮ็ดอันปลาเข็งน้อยตัวนึง ได้แต่ปลาดุก อันสาวเพียวเอาใส่ไฮ่นา บ่มีปลาเลยพี่น้อง บ่มีปลามากิน นี่ได้อยู่หนอง ปลาบ่ขึ้นไฮ่นา เป็นนำเพิ่นว่า นาหว่านนี่ปลาบ่อยากอยู่เนาะ ก็สิแม่นละมั้ง แต่ก่อนใส่หนองเด้ที่ใดนะ อันนี้เปลี่ยนลองเบิ่งเผื่อปลาขึ้นมาว่าซั่น อุ้ย ร่อนเบิด เหลือนี่ได้แต่นำหนอง เอ้า อันนี้แหละ เฮาก็จะไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะพี่น้องเนาะ ถ้าติดตามว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยัง <laughs> ต่อเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนั่นแหละ นั่นแหละ พอได้กินคือเก่า ถึงว่าบ่หมานปานใดก็ได้ <laughs> ไปบัดนี้